เอา มา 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 มา
สวัสดียามเย็นนะคะ หนูนะคะ <laughs> หนุ่มน้อยธันวานะคะ เริ่มมีอาการถ่ายท้องนะคะเนาะ เพราะว่าคุณหมออลงกรณ์นะคะ ท่านก็ให้ตัวยามานะคะ เป็นยาถ่ายท้องนะคะ ให้กับน้องนะคะ เพื่อที่จะสังเกตดูอาการของน้องหลังจากที่ถ่ายท้องนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็รอดูคุณหมอมาในเดือนหน้านะคะ และท่านก็จะมาสังเกตดูนะคะ อาการของน้องอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะมีนะคะ ช้างพังนะคะ อีกเชือกมาอยู่ด้วยนะคะ มาจากพัทยานะคะ มาจากสยามกระทิงลายนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ก็ชื่อพังปุยนะคะ ก็จะมาอยู่ในการดูแลนะคะ ของคุณตาแอลนะคะ ก็มาถึงนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็เนื่องจากน้องไม่มีควาญนะคะ ไม่มีควาญประจำนะคะ ดูสาวกับหนุ่มนะคะ คุยกันนะคะ คุยกันอยู่นะคะ เป็นภาพที่น่ารักนะคะเนาะ <laughs> นี่นะคะ ตาเห็นสาวแล้วนะคะ น้องอายุ 28 ปีนะคะ ก็ให้เขาแบบคุ้นเคยกันหน่อยนะคะ จะเป็นยังไงเนาะนะคะ ไอ <laughs> พังปุยจะลุกซะแล้วนะคะ พังปุย <laughs> จะลุกซะแล้วนะคะ คุณตาต้องถอยนะคะ <laughs> พังปุยจะลุกซะแล้ว จะลุกเองเลยนะคะ พังปุยนะคะ อายุ 28 ปีนะคะ เป็นช้างพังนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ นะคะ เห็นหนุ่มนะคะ เห็นหนุ่ม ส่วนน้องธันวาก็ <laughs> ดื้ออยู่นู่นนะคะ ดื้ออยู่นะคะ คุณตาบอกอะไรนี่ งงเลย <laughs> คุณตาบอกงงเลยนะคะ <laughs> ทางนู้นเป็นอะไรเนาะลูก ฮะ ออกเดินนะคะ ออกเดินแล้วนะคะ ช่วงเย็น นี่นะคะ ออกเดินไปแล้วนะคะ ก็จะให้น้องนะคะ เดินกินนะคะ ใบไม้ใบหญ้านะคะ แล้วก็ต้นไผ่นะคะ ในสวนนะคะ คุณแม่จ๋า นี่ ฟังกันมากเลยนะคะ ควานช้างกับช้างนี่ <laughs> ไม่ได้ฟังกันเลย ไปแล้วนะคะ คุณตาก็จะเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวจะกวาดก่อนนะคะ ปอยุ่งบ่ไง นี่นะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ <laughs> เหนื่อยเลย ก็เพิ่งกวาดนะคะ ให้กับคุณตาได้เข้าไปอยู่นะคะ แทนน้องธันวาเนาะนะคะ เนื่องจากน้องธันวามีอาการถ่ายท้องนะคะ จากยาที่คุณหมอให้ทานนะคะ ก็จะให้น้องอยู่ในป่านะคะก่อน ก็จะให้คุณตานะคะ เข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ เพื่อรอรับผลไม้นะคะ เวลาที่เราแบบไลฟ์สดเนาะนะคะ ก็จะได้แบบอยู่ใกล้นะคะ กับพังปุยด้วยนะคะ ก็จะมีคุณตานะคะ คอยดูนะคะ เนื่องจากน้องก็ไม่มีควานประจำนะคะ ก็ทางน้องชายของคุณตานะคะ ท่านก็ไปพาช้างนะคะ ไปอยู่ที่ปางนะคะ ที่พังงานะคะเนาะ ช้างเชือกนี้ก็เลยนะคะ ทางปางไม่รับนะคะ ไม่ได้ไปด้วยนะคะ ก็จะมาฝากให้คุณตาแอลนะคะ เป็นคนดูแลนะคะ เป็นควานของน้องไปก่อนนะคะ จนกว่าจะมีควานคนใหม่มานะคะเนาะ นี่นะคะ น้องก็เพิ่งมาถึงนะคะ เมื่อคืนนี้เลยนะคะ ฝากทุกท่านไว้เป็นกำลังใจนะคะ คุณตาก็จะนี่นะคะ เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วนะคะ ทานหญ้านะคะ ฝากไว้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ทุกๆ ท่านจ๋านะคะ คุณตาเข้ามาอยู่ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยนะคะ ยามเย็นของควาญช้างนะคะเนาะ จะพาน้องช้างออกเดินนะคะ ออกเดินเล่น แล้วก็จะทำความสะอาดบริเวณหลักช้างนะคะ ในแต่ละเชือกนะคะที่อยู่นะคะเนาะ ก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกันหลายๆ ท่านนะคะ ตอนนี้ก็มีน้องช้างนะคะ เพิ่มเข้ามาอีกเชือกหนึ่งนะคะ ในการดูแลของคุณตานะคะ ก็เนื่องจากที่นี่ก็จะมีที่ผูกนะคะ หลายที่นะคะ ท่านก็เลยนำมาฝากไว้ก่อนนะคะ ให้คุณตาเป็นคนดูแลก่อนนะคะ ไอ้เลียเป็นละ เป็นละ ไอ้ดิ่งเลียติดเจมเด้ มุนปัว โมให้นะติดเจมปล่อยมุนไป <laughs> ฝ่าไป ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็ต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็ทำความคุ้นเคยนะคะ กับน้องอีกนะคะ ว่าน้องจะนิสัยเป็นยังไงนะคะ ว่าน้องจะนิสัยเป็นยังไงอีกเนาะนะคะ เนื่องจากน้องก็เพิ่งมาใหม่นะคะ แล้วก็ควาญของเราก็นะคะ ยังใหม่สำหรับน้องนะคะ ก็ต้องทำความเข้าใจกันนะคะ อีกสักพักนะคะ ถึงจะเข้าถึงน้องได้นะคะ ถ้าเข้าถึงตัวน้องได้แล้วก็นะคะ ก็คือน้องก็จะยอมรับควาญนะคะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคุณตาแอลด้วยนะคะ แล้วก็น้องโค้กนะคะ น้องเจมส์นะคะด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเม้นต์นะคะ ก็จะขออนุญาตนะคะ จบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับดูรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ